สำหรับสาขานี้ครับขอเชิญคุณรัศมีแขครับ ได้เป็นผู้ประกาศรางวัลครับ
สวัสดีครับ และรางวัล LGBTQ+ ยอดนิยมได้แก่ ป๊ายปายโอริโอครับ
นี่แหละอีกหนึ่งศิลปินที่เปล่งประกายทั้งความสามารถและตัวตนครับ เป็นแบบอย่างของความกล้าความจริงใจและพลังบวกครับ ป๊ายปายโอริโอครับ เชิญกล่าวเลยสักเล็กน้อยฮะ
สวัสดีครับผมป๊ายปายโอริโอครับ ก่อนอื่นขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วย ปีนี้ก็เป็นปีที่ สาม แล้วสำหรับรางวัล LGBTQ+ ครับ เป็นรางวัลที่บ่งบอกความเป็นตัวปายมากที่สุดแล้ว ขอบคุณทุกๆความรักบนโลก ที่ทำให้โลกมันสดใสมากขึ้น ความรักในแบบของปายก็เหมือนกัน ขอบคุณสมรสเท่าเทียมที่ทำให้ความรักในแบบของเรามันมั่นคงมากขึ้น ทุกความรักสวยงามเสมอครับ และก็ดีใจที่เกิดเป็นชาว LGBTQ+ ด้วย รางวัลนี้ขอมอบให้กับแฟนคลับทุกๆคนที่ support ปายปายมาเสมอ ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับ ขอเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีและต้องขอเชิญคุณเอี่ยมศรีบุญชัยรัตน์ครับ ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Nation Group ได้ร่วมถ่ายภาพและมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับป๊ายปายครับปีที่สามแล้วนะฮะกับรางวัลนี้ ประเภท Popular Vote สาขา LGBTQ+ ยอดนิยมครับ เชิญยิ้มในสวยกับกล้องด้านหน้าเลยนะฮะ เยี่ยมยอดมากๆขอบพระคุณครับ ขอขอบพระคุณคุณ เอ็ม ซี ครับ ขอบคุณป๊ายปายครับ ต่อเนื่องกันที่ประเภท Popular Vote สา